ต่อไปเราเป็นประเด็นเรื่องของการปลอดภัยจากสายสื่อสารนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดังนะคะเป็นดังเรื่องหนึ่งแหละดังกระหึ่มเลยเพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สายสื่อสารนะคะทำความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเกิดอุบัติเหตุเกิดการเสียทรัพย์นะคะทำให้เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาซึ่งจากการรวบรวมความคิดเห็นของคณะทำงานนะคะในหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็เลยเลือกประเด็นนี้ขึ้นมาและที่สำคัญก็คือในระดับประเทศเองนะคะแต่ละจังหวัดก็เห็นความสำคัญของประเด็นนี้ดิฉันก็เลยมองว่าการทำงานประเด็นนี้เนี่ยคือเกิดต้นเหตุก็คือเรื่องของความเสียหายและอุบัติเหตุถึงเสียชีวิตก็มีนะคะเพราะฉะนั้นจึงจะเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะคะในประเด็นนี้ทั้งสี่ท่านก็คือผู้อำนวยการจากสำนักงานกสทชเขตยี่สิบเอ็ดท่านมงคลฉัตรเวทินนะคะได้พูดภารกิจในสิ่งที่ท่านทำในเรื่องของสายสื่อสารในหน่วยงานของท่าน อยู่แล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง สภาผู้บริโภคนะครับหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะ ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสายสื่อสารเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เรามองเห็นอยู่ทุกวันนะนะ ในส่วนของอำนาจหน้าที่ของกสทชเองเนี่ยในส่วนปฏิบัติซึ่งก็คือเขตเนี่ย ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนมาจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของว่าสายตกหล่นสายรกรุงรังแม้แต่ณปัจจุบัน <laughs> ลูกน้องผมก็ต้องออกพื้นที่เพื่อไปประสานกับ ผู้ให้บริการคือผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส True ดี แท็ก นะฮะแล้วก็ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆ สาม บี บี เอ่ย แล้วก็ Interlink อะไรพวกนี้มันมันมีมีอยู่หลายเจ้านะครับ บทบาทก็คือว่าเราทำหน้าที่เป็นผู้ประสานเนื่องจากว่าอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย จะไม่มีระบุไว้เพราะว่าเป็นเรื่องของสิทธิแห่งทางก็มีจะเป็นเพียงประกาศว่าเมื่อผู้ประกอบการคือผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมจากกสทชแล้วเนี่ยถ้าคุณจะขยายเครือข่าย ใช่ไหมครับจะไปให้บริการพื้นที่ไหนคุณก็ต้องทำแผน แล้วก็ส่งไปยังคณะอนุพิจารณาเรื่องสิทธิแห่งทางก็คืออยู่ในกสทชนั่นแหละก็จะมีคณะชุดหนึ่งขึ้นมาพิจารณาให้ความเห็นชอบ จะไม่ใช่เรื่องว่าให้อนุญาตแต่ให้ความเห็นชอบหลังจากที่ผู้รับใบอนุญาตยื่นแปลนไปว่าคุณจะ ให้บริการไปถึงไหนต้องใช้เส้นทางไหนนะฮะทางกสทชในคณะอนุพิจารณาเรื่องสิทธิแห่งทางเนี่ยก็จะพิจารณาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเมื่อเห็นชอบแล้ว เขาก็จะนำไอ้ตรงนี้แหละเพื่อที่ไปขออนุญาตพาดสายกับการไฟฟ้าซึ่งการไฟฟ้าเองก็เป็นหน่วยงานที่ให้บริการสาธารณะเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับมีทรัพย์สินที่เป็นเป็นเสาไฟฟ้านะครับก็ให้ใช้ทรัพย์สินร่วมกันกับไฟฟ้าไฟฟ้าก็จะลงมากำกับก็จะมีสัญญาข้อผูกพันกันมี ระเบียบที่เกี่ยวข้องที่จะไปกำกับผู้ประกอบกิจการเหล่านี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานนะฮะที่คุณจะไปอยู่บนเสาไฟฟ้าคุณต้องมาตรฐานนะคุณอย่าไปรกรุงรังนะเดี๋ยวทำให้ทรัพย์สินการไฟฟ้าเสียหายนะครับ เสารับน้ำหนักไม่ไหว เอ็นล้มหักอันนี้ก็ต้องไฟฟ้าก็ต้องเรียกเก็บจากพวกคุณนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติตามเหล่านี้เราเองเป็นผู้ประสานงานที่ผ่านมาก็มีเคสเยอะมาก ปัญหาที่เร่งด่วนจริงๆที่เราต้อง ดูแลพี่น้องประชาชนคือเวลาเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย ทางเราอ่ะมีแนวปฏิบัติก็คือว่าต้องลงพื้นที่ไปดูร่วมกับผู้ประกอบการกับการไฟฟ้าว่า สายตัวนั้นน่ะมันคือของใคร นะฮะเพื่อที่จะเอาเรียกเชิญเขาให้มารับทราบแล้วก็ไปพิจารณาเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เคยได้รับอุบัติเหตุเคสหนักๆที่อยู่โคราชก็มีจ่ายหกแสนก็มีอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วเขามีโรคประจำตัวด้วยแทรกซ้อนนอนโรงพยาบาลยาวคุณก็ต้องเยียวยาจ่ายไปค่ารักษาอันนี้ก็เคสหนึ่งมาอยู่ดอนก็มี มีสายที่มันขาดหลุดร่วง ลงไป ตามรั้วนะฮะแล้วไปพาดเอากับสายไฟด้วยไฟไฟรั่ว คนแก่ เดินมาเปิดประตูบ้านจับไฟดูด อันนั้นก็ถึงกับเสียชีวิต ประเด็นคือว่าสายของใครคนนั้นต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นหลักๆคือเราต้องรู้ก่อนว่าสายที่มันเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุนั้น เป็นของใครนะครับถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ ถ้าเกิดมันร่วงมาเป็นมัดพวกคุณผู้ประกอบการที่อยู่ในภายใต้กำกับคือหมายถึงว่ากลุ่มที่ขออนุญาตจากเราก็ต้องรับผิดชอบหารกันนะฮะเพราะรายละเอียดต่างๆตรงนี้อาจจะ อาจจะถึงทางของการไฟฟ้าอาจจะช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่ามันมันเป็นเรื่องเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วว่าไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะอันนี้ที่ที่ปฏิบัติมาก็เป็นแบบนี้ ส่วนกรณีที่ร้องเรียนในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเร่งด่วน ในลักษณะที่ว่าเออมันดูแล้วมันห้อยมันอาจจะเกิดอันตรายอันนี้เราก็ต้องรีบดำเนินการภายในเจ็ดวันแต่จริงๆเราเห็นแล้วเราก็ส่งเข้ากรุ๊ปไลน์เลยเราจะมีกรุ๊ปไลน์ร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการ เอ็น ที แล้วก็ผู้ประกอบการหลายๆเจ้าแล้ว ส่งเข้าไปในไลน์ เราจะมีทีมออกก็จะมีก็จะจัดทีมกันว่าวันนี้ทีมไหนออกไปดูไปดูอันนี้คือหลักการที่บริหารจัดการที่เราทำงานร่วมกันจะเป็นอย่างนี้แล้วกรณีที่สามก็คือปกติถ้าคุณเห็นรกรุงรังเนี่ย บางทีถ้า มันอยู่แค่ไม่ไม่ไม่เกินสองช่วงเสาไฟเนี่ยอาจจะแจ้งผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยลองมาช่วยกันจัดระเบียบ นะครับก็นัดกันว่าเราจะจัดตรงนี้ตรงนี้ นะครับแต่ถ้ามันเกินสองช่วงเสาหลักไฟเนี่ย ก็จะต้องจัดส่งให้เขาไปทำเป็นแผนประจำปีซึ่งปัจจุบันเนี่ยกสทช.ก็ออกแผนมาแล้วโดยให้ความร่วมมือจากผู้ประกอบการและก็การไฟฟ้าซึ่งซึ่งคล้ายๆว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินเนี่ย การไฟฟ้าจะมองว่าตรงไหนควรจะจัดไม่จัดเพราะตรงนั้นมันรกแล้วเสานี่รับไม่ไหวแล้วเป็นเส้นวิกฤตแล้ว นะครับก็จะเสนอเป็นแผนไปว่าปีนี้จัดตรงไหนกี่เส้นทาง กี่กิโลเมตรนะฮะไอ้ตรงนี้มันจะมีผลดีกับผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับใบอนุญาตเนี่ยเขาก็จะมีแรงจูงใจเพราะว่าถ้าเขามาทำลงทุนไปก็สามารถที่จะไปหักลดหย่อนเงินที่เขาต้องนำส่ง นะฮะเป็นเป็นเป็นค่าธรรมเนียมเขาเรียกว่าอะไรที่จะเอาไป ให้บริการทั่วถึงเนี่ยเขาเรียกว่ายูโซ นะครับเขาจะได้ค่าลดหย่อนแต่ถ้าทำปกติพวกนี้เขาก็มีค่าคอสค่าใช้จ่าย นะฮะก็ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนได้ อันนี้คือ ที่เล่ามานี้คือในเรื่องของสายสื่อสารที่กสทช.จะกำกับ ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมนะครับ